กำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยครับ
โอเคผมเล่นอยู่เกม Gran velocita ครับเกมดีเกมเดิมที่เราชอบกันแล้ววันนี้ก็ต้องเล่นใหม่ครับเพราะว่า อัปเกรดคอมใหม่ อย่างใหม่หมด เลยต้องมาเล่นใหม่เลยนะครับ โอเคเราดูกันว่าจะเป็นยังไงนะเกมนี้เล่นในคอมอัปเกรดขึ้นภาพมันสวยขึ้นแล้วน่าจะปรับภาพไปเยอะขึ้นกว่าเดิมปะ เกมนี้ใครไม่เคยเล่นนะผม ตัวนี้จะเป็น mod เติมฟรีนะครับแล้วก็เป็นเกมภาพสวยที่มาเล่นออนไลน์ได้นะครับเป็นเกมในขับรถนี่แหละแข่งรถนะครับซึ่งสามารถเล่นออนไลน์ได้นะ ทำไมเราทะลุไปขนาดนั้น เนี่ยพอเราออกนอกเส้นมันจะจับเวลาเราไม่ให้เราเหยียบคันเร่งนะครับซึ่ง ทำให้เราแบบขับช้าไปพวกนี้ ตรงไหนไหม โอ้โหแล้วมันเลี้ยวแบบ มันหักเลี้ยวแบบว่า เฮ้ยแต่เราได้อยู่เนี่ยได้อยู่อันดับที่เรา อยู่อันดับ8นี่มีเบรกมือให้อ่ะ แล้วผมไม่ค่อยถนัดเวลาเบรกแบบใช้เอสอะ ต้องใช้เมาส์กดอ่ะน่าจะง่ายกว่านะครับ ไป ภาพสวยอันนี้ผมเข้าเกมมาเลยนะมันจะเป็นให้ ยังไม่ปรับปรุงปรับภาพอะไรเพิ่มเติมเลย ไม่ภาพเดิมๆนะเดี๋ยวเราลองไปปรับภาพมาหน่อย เดี๋ยวเขาเล่นจบก่อน ขอดับดีๆหน่อยดิ โอ้โหดับดีๆไหมล่ะ พุ่งมาซะ โอ้เข้าไปลูกครับไปลูกกันหมดนะ อันนี้คืออะไรเข้าได้เหรอ ผมไม่เคยเข้าเหมือนกันนะเล่นมาเข้าตลาดแล้วไม่เคยเข้าเลย มันเลี้ยวยากจังวะไอเกมเนี้ยโอ้โหมันกว่าจะเลี้ยวได้ ต้องกะระยะไอเดียต้องชะลอแล้วก็เบรกตอนเลี้ยวนะ ไม่แต่ต้องจบแล้ว จบแล้วคือที่โล ไม่เป็นไรนะครับซื้อมาเป็นการเทสนะครับ มาดูกันว่าเอ้า ไม่ให้เข้าไปนั่นเฉยเลย อยากให้คนเข้าเขาโมซัวดี นี่สามารถเติมได้ไหม กดได้นะครับ นี่แล้วก็มีของรางวัลให้มันเป็นหมอดเติมฟรีอุ้ย E4X เท่ว่ะ แล้วก็สามารถเติม ได้นะครับเนี่ยสามารถ เติม เงินได้นะเดี๋ยวเติมให้ดูนี่ไหมกดไปเลย เงินก็จะเด้ง เฮ้ โคตรเฟี้ยว เติมอีกสักทีดิ นี่ ไม่เติมฟรี เกมนี้สามารถเล่นออนไลน์ได้นะเราดูภาพเดี๋ยวผมขอปรับภาพไปดิปรับภาพ ภาพตรงไหนวะ setting อยู่ไหนวะ เวิร์กช็อปนี่คือการแต่เฮ้ยมันจูนรถได้เลยเหรอ ไม่ต้องรอเวลเหรอ เฮ้ยดีว่ะ โอ้โหกดรัว ไม่รู้ว่าคืออะไรกดไปก่อนอะตอนเนี้ย เป็นการอัปเกรดรถหรือเปล่าเนี่ย เรากดไปแล้วฮะ เนี่ยเราอัปเกรดรถ นี่ โอเค แต่ผมไม่อยากได้คันเนี้ย ผมมาไปซื้อได้ใช่ไหม ไม้การ์ด ไม้การาคานี่ โอ้มันเป็นแบบใหม่เลยนี่ว่าดูดิไหมมันไม่ต้องแบบเลื่อนทีละอันแล้วดีว่ะ เวอร์ชันใหม่อัปเดตมา RB8 โอเค นี่คือ Street มี P อะไรเนี่ย โอ้โห แต่ละคันสวยๆทั้งนั้นฮะ R35 เอา R35 เล่นดี ซื้อเลย อ๋อ เราสามารถตับเพจได้เลยนะ ไม่ต้องรอเวล ถ้าเป็นเวอร์ชันเก่าผมเล่นมานานๆนี่คือต้องรอเวลแบบเยอะมาก อันนี้คือเราก็จัดไปได้เลยนะ ไม่ต้องรอเวล โคตรดี อันนี้ไม่จูนได้ด้วยโอ้โหแม่งอันนี้ไม่รู้เรื่องเลยว่ะ custom ได้ด้วย นี่ก็ต้องรอเวลเหมือนเดิมนะครับ เอ๊ะ โคตรเฟี้ยวโคตรฟ้าว เดี๋ยวเราไป ดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวขอไปภาพครับ ผมชอบคันนี้มากเลยนะครับ ขอเล่นสเกมดิ ไปสเกมดิ ผมไม่รู้ว่าเข้าไปแต่ภาพตรงไหนนะ เพราะว่าเวอร์ชันเก่ามันปรับได้ โอ้ดูภาพดิ มันไม่ปรับภาพตรงไหนแต่ไม่ได้ปรับก็ได้ตัว R35 โคตรแรง มา มี setting นะครับ นี่คือภาพ เราปรับ เป็น quality คุณภาพนะครับ 60 เฟรม motion blur เปิดก็ได้แต่ผมไม่ชอบ motion blur เท่าไหร่ เปิดให้หมดเลย เก็บกดนะครับจาก ดูดิ พอเปิดแล้วมันรู้สึกว่ามันมีเงา เฮ้ยมันไม่โหลดอย่างเงี้ยคุณภาพแบบนี้เนี่ย เอาไว้ดิ balancer real time reflection เราปิดอันนี้ก่อน เราเปิดอันนี้ โอ้นี่สวยสวยสวย นี่ เล่นลื่นนะ โคตรแรงอ่ะ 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 โคตรแรง มีเสียงเพลงไม่ติดลิขสิทธิ์หรอ เสียงเพลงก่อนดิ Music ไป โอ้ยโคตรแรงเลยว่ะ โอ้โหขับโคตรมันหนา35ขับมันจริงอันนี้ มันแรงจัด อัพโหลดอัปเกรดมานี่มันขับง่ายขึ้นเยอะนะ ทางแคบมันจะมีชนบ้างเรื่องปกตินะ เราเข้าดูไหม pit stop เนี่ย อ๋อมันการซ่อมรถว่ะ เราต้องรอพวกนั้นมันจะแซงเราปะนะ อ้าว ชนะเลยโอ้โห รถแรงกันยังไงครับโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะซึ่งก็ไม่ได้ ทำคลิปมาหลายวันนะครับผมมันให้เข้ามาทำอะไรวะเนี่ย คลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปโหลดกันไปเล่นกันนะครับตัวนี้เป็นเวอร์ชันโปรหรือใครจะไปเล่นโปรก็ได้นะไม่เล่นโปรก็สนุกไปแบบหนึ่งเล่นโปรก็สนุกไปแบบหนึ่งเนาะคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันฮะสวัสดีครับบ๊ายบาย